ฟังนิทานฟังนิทานก่อนฟังนิทานลูกหลานต้องอาขยานหลวงพ่อ ว่าจังไหนก็ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปพ่ายหน้าหาเงินได้ร้านหมื่นไผปลูกความโหตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทองเจือเอาจำเอาได้ลูกหลานเด้อเป็นคนโง่ผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโง่ผู้ดีของครูบาอาจารย์กันแล้วกันเนาะ เมื่อนี่เอานิทานหลายๆเรื่องเนี่ย พูนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น สมัยพระเจ้าพรหมทัต เอ่อเป็นคล่องกรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตนี่เรามีสร้างมงคลโตหนึ่ง เลี้ยงไว้ในร่องภายในวังของเพิ่นนั่นล่ะ ต่อมามีลูกสุนัขโตหนึ่ง เข้าไปอาศัยกินเข่าอยู่ในโรงสร้างเป็นประจำจนกระทั่งเกิดความคุ้นเคยสนิทสนมกับสร้าง สร้างก็เลยได้จับลูกสุนัขโตนั่นขึ้นสู้เล่น บางเทื่อก็ยกขึ้นว่างไว้ถึงศีรษะของมันด้วยความรักใคร่เอ็นดูอย่างยิ่ง โยต่อมามือหนึ่ง มีคนมาซื้อลูกสุนัขโตนั่นออกไปเลี้ยงอยู่หม่องอื่น และตั้งแต่มันหายไปสร้างก็ได้เกิดอาการเศร้าโศกคิดถึงแต่ลูกสุนัขโตนั่น บ่เป็นอันกินหญ้าและก็น้ำเลย พวกคนเลี้ยงเห็นจังสันจึงได้นำความไปกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตให้ทรงทราบ พระองค์ก็รับสั่งให้อำมาตย์ผู้หนึ่งไปสังเกตการ เมื่ออำมาตย์ผู้นั้นได้ไปตามรับสั่งแล้วก็ได้ฮู้ว่าโอ้ที่สั่งมงคลโตนี่มันมีอาการผิดปกติจังสั้น เพราะว่ามันโศกเศร้าคิดถึงสุนัขนั่นเอง เขาก็เลยได้นำความขึ้นกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตทันที พระเจ้าพรหมทัต ก็เลยรับสั่งให้ประกาศว่าผู้ใดเอาลูกสุนัขโตนั่นไป ขอให้นำมาคืนโดยเร็วอย่าได้ซักซ่าเด้อ ฝ่ายผู้ใช้ที่ซื้อลูกสุนัขไปได้หูประกาศแจ้งสั่นกับเกรงกลัวพระราชอาสญา จึงได้ปล่อยสุนัขโตนั่นทันที สุนัขแสนรู้เมื่อถือปล่อยแท่นที่สิแลนไปหม่องอื่น มันแลนมายั่งโล่งสั่งในทันที สร้างเห็นหมูหักแล้วเกิดความดีอกดีใจถึงกับห้องให้น้ำตาไหลพราก มันจับสุนัขขึ้นว่างไว้เทิงหัวของมัน และก็เสิร์ชไปสู้มายังสนุกรื่นเริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสร้างมงคลหัตถีได้กลับมากินหญ้ากินน้ำตามปกติ ญาติโยมนิทานเรื่องนี้จบลง จบลงแจ่งสี่ มันได้ข้อคิดคติธรรมจากนิทานเรื่องนี้จังได เออคือนิทานเรื่องนี้มันเฮ็ดให้เฮาได้รู้จักจังสี่ว่าความสนิทสนมคุ้นเคยนั่นเนี่ย มันเฮ็ดให้เกิดความผูกพัน ความผูกพันเกิดขึ้นเพราะความคุ้นเคย เมื่อมีโอกาสได้อยู่ร่วมกัน มีโอกาสได้คบหาสมาคมกันก็ย่อมเฮ็ดให้ความฮักใคร่ได้เกิดมีอันนี้มันจะเป็นเรื่องธรรมดาบ่ว่าคนหรือว่าสัตว์มันจะเป็นคือกันคืออย่างกับคำพระที่เพิ่นสอนว่าวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยก็เป็นญาติอย่างยิ่งเบิ่งติล่ะ ญาติโยม เฮาจึงเคยได้เห็นข่าว ว่าบางเทื่อหมากับแมวมันก็อยู่นำกันได้บางเทื่อเสือกับคนก็อยู่นำกันได้ เนี่ยเพราะความคุ้นเคยเนี่ยคือจังกับเรื่องนี้ช้างกับสุนัข เออมันก็ยังอยู่นำกันได้เบิ่งติละญาติโยมคิดฮอดกันซ้ำเด้มีคนมาแยกมีคนมาปากจากมันไปเออมันจะโอ้ยบ่กินหญ้าบ่กินน้ำเลยพุ่นน่ะบ่เนี่ยญาติโยมเนาะนี่แหละเพิ่นจึงบอกว่าความฮักความแพงความคุ้นเคยนี่โอ้ยถ้ามันได้เกิดมีแล้วมันอดบ่ได้ที่สิคิดฮอดคิดถึงกันและกันเออความฮักมาแลนกลุ่มพ่อปันซุมงุ่มหัวความฮักมาพ่อพ่อปันกระตัวงุ่มไว้เออเพิ่นก็ว่าจังซั่นแหละเนาะ